วันว่างๆของหมอสองคนทำอะไรเวลาไม่มีคนไข้ นี่
นี่
นั่ง drip
กลายเป็นคนไข้ซะเอง <chuckles>
เออมาเอง drip อะไรก็คืออ่าเคยมีข้อสงสัยหลายคนที่ถามว่า
ครับ
drip ทำไมเห็นมีอาหารเสริมเยอะแยะเลยที่แบบให้กินใช่ไหม
อืม อืม
ยกตัวอย่าง อันนี้เป็นชื่อสามัญไม่ใช่ชื่อการค้าถือว่าไม่ได้โปรโมทนะ
ครับ
ไม่มีแบรนด์ได้ผลประโยชน์นะ
<laughs> โอเค อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยว
อันนี้ก็คือ L-Carnitine
ครับ
อย่างที่เห็นใน ไอ จี ใน TikTok ใช่ไหมก็คือพี่อะตีกอล์ฟอยู่ช่วงนี้เดินด้วยเดินแบบรัวรัวรัว
ครับ อืม อืม ก็คือเดินทุกวัน
ใช่ต้องการเสริมกล้ามเนื้อ
ครับ
อ่ะแล้วก็เลย drip L-Carnitine เพื่อ
อืม
เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ
ครับ
อ่ะแล้วก็ reduce fat ทำให้ไขมันน้อยลงทั้งซึ่งที่ไขมันก็แทบไม่มีอยู่ละโคตร
อืม
lean แล้วตอนเนี้ยแล้วก็เพิ่มความถึกด้วย
อืม ครับ
ทีเนี้ยโดสที่เราใช้คือ สองพัน มิลลิกรัมอ่าสองพัน มิลลิกรัม ทีเนี้ยมีคนถามว่า เฮ้ย ไอที่ drip เนี่ย L-Carnitine อ่ะมันก็มีแบบเป็นกระปุกขายไม่ใช่เหรอ
อืม
กินเอาได้ไหม
แบบพวกนักกล้ามที่เขาแบบ
อ่า
เออ กินหลังออกกำลังกาย อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ทีนี้ไป research มานะครับ
อา
ก็จะมีบางแบรนด์นะครับ เช่นแบรนด์ของบริบาลโรงพยาบาลยันสักอย่างหนึ่งไม่รู้ยันอะไรนะ
ตื๊ด ตื๊ด <laughs>
อ่า ก็คือเขาจะอยู่ที่ประมาณกระปุกละห้าร้อย
ครับ
อ่าสามสิบเม็ด
อืม
อ่าฮะห้าร้อยมิลลิกรัม
เม็ดหนึ่งอะ ห้าร้อยมิลลิกรัม
ห้าร้อยมิลลิกรัม เรา drip เท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองพัน
สองพันอุ้ยกินสี่เม็ดพอไหมไม่ไม่
สี่เม็ดเอง
เพราะมันจะมีอยู่คำคำหนึ่งครับ ทางศัพท์แพทย์เขาเรียกว่า bioavailability มันคือค่าอะไรวะ
Bioavailability อะ มันคือค่าการดูดซึม
ถูกการดูดซึมของยาคือแดกเท่าไหร่ดูดซึมตามเปอร์เซ็นต์เลย
อา เท่า อา ตามเปอร์เซ็นต์ยาแต่ละตัวก็จะค่าเนี้ยไม่เท่ากัน
นะครับ ใช่ ซึ่ง L-Carnitine อ่ะแม่งอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
ห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าห้าร้อยมิลลิกรัม
โอเค หนึ่งเม็ด
ห้าห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะหนึ่งหนึ่งเม็ดใช่ไหมคิดก่อนห้าร้อยสิบเปอร์เซ็นต์คือห้าสิบ
อา
หนึ่งเม็ดคือยี่สิบห้า
อา
ยี่สิบห้าเราต้องการกินให้ได้อะไรสองพันอ่ะก็เอาสองพันหารยี่สิบห้าได้แปดสิบครับผมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราซื้ออีกกระปุกเนี้ยจากโรงพยาบาลอ่ะเอออ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะที่เขาไม่เกี่ยกระปุกละห้าร้อยถ้าเกิดว่าคุณต้องแดกทีละสามกระปุก
สองพัน แปดสิบ อืมโอเค <chuckles> อา อา เพื่อที่จะให้ได้ สองพัน
เออเท่าดีขวดหนึ่ง
เข้ามาหละเข้ามาในร่างกายเรา ใช่ไหมครับ?
อ่ะก็เลือกเอาครับว่าคุณจะ drip เอาก็ได้หรือว่าคุณจะเอาทั้งกระปุกอ่ะ
มากิน
เออเทให้หมดแล้วก็กรอกปากเลยแต่กรอกที่บ้านนี่ระวังแม่ตกใจนะก็แบบแม่งดูฆ่าตัวตาย
ต่อวันนะ <laughs> เราอะ <chuckles> ฆ่าตัวตาย <chuckles>
บอกแม่ไม่ใช่พาราแดก L-Carnitine อยู่
เออ เออก็นั่นแหละ แม่งง
เออมัน
แม่บอกทำไมช่วงนี้ลูกไม่กินข้าว อ๋ออิ่มยา
เออ มันต้องกินเยอะอย่างนั้นแหละเออจริงๆนะนึกบอกว่าบางทีการกินมันก็ก็เปลืองมันก็คิดดีๆนะมันก็เปลืองมันก็เปลืองกว่าแหละ
อืมๆ อืม
เออจริงๆบางที drip ปุ๊บก็จบเข้าแค่นั้นแหละอาจจะดูน่ากลัวหน่อยมีเข็มจิ้มแต่มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นหรอก
นะครับ อืม ครับ
นะนั้นก็ไปลองหาค่าอื่นแล้วกันว่าไอ้พวกที่ดิบๆกันทั้งหลายหรือว่าไอ้พวกที่กินกินทั้งหลายอ่ะมันมีค่า bioavailability เท่าไหร่
เท่าไร
อ่านั่นแหละคือการดูดซึมแล้วก็คูณไปว่าเท่าไหร่ถึงจะได้เท่า
อืม
drip หนึ่งขวด
ไป
ตามนั้น
ดริปต่อ